เราทำมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ขอพระเยซูยกโทษให้กับเราแล้วชำระเราด้วย พระโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ตกลงตามนี้ไหมคะนะคะ เมื่อต้อนรับพระองค์พระองค์จะเข้ามาอยู่ในหัวใจเราชำระเราให้บริสุทธิ์และวินาทีนั้นอาจารย์จะอธิษฐานขอพระเยซูคริสต์เจ้าบัพติศมาท่านทั้งสองคนนั้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟเพื่อวันที่เรารับเชื่อนี้เราจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวินาทีเดียวกันนี้เลยนะคะโอเคค่ะ พูดตามอาจารย์นะคะ ข้าพเจ้า ขอสารภาพบาปผิด ต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งใดที่ข้าพระองค์ทำผิด ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ โปรดยกโทษบาปให้กับข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ยอมสละชีวิตของพระองค์ บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับข้าพเจ้า และเป็นขึ้นจากตาย ภายในสามวัน ด้วยฤทธิเดช ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเสด็จขึ้นสู่สวรรคสถาน ครองอำนาจทั้งสิ้น บนสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้แผ่นดินโลก เป็นสิทธิอำนาจของพระองค์ทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสัญญาว่า จะติดตามพระองค์ จะเชื่อในพระองค์ ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะคะอาจารย์อธิษฐานคนเดียว ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ บัดนี้พระองค์เจ้าค่ะลูกทั้งสองคนที่พระองค์ตามหา กลับมาหาพระองค์แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอโปรดเมตตาในเวลานี้ตามพระสัญญาของพระองค์ในโรมบทที่สิบพระองค์เจ้าค่ะข้อเก้าและข้อสิบที่ผู้ใดเชื่อด้วยใจและรับด้วยปากนั้น พระองค์จะไถ่เขาออกจากบาปกรรมทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า และพระองค์จะให้เขาเป็นบุตรของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะในฐานะบุตรของพระองค์ตลอดไปได้รับความรอดได้รับชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าค่ะบัดนี้เขาสะอาดแล้วเขาสารภาพบาปผิดแล้วขอพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าชโลมทั้งสองคนให้สะอาดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ชโลมทั้งคนให้สะอาด ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ขอพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าค่ะบัพติศมาเขาพระองค์เจ้าค่ะบัพติศมาเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าบัพติศมาเขาณบัดนี้พระองค์เจ้าค่ะขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทับอยู่ ประทับภายใน ให้ร่างกายนี้เป็นวิหารของพระเจ้าณบัดนี้พระองค์เจ้าค่ะในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน อาเมนคารามันจะสนชาลราคารามันจะสนชาล คารามันจะสนชาลตมออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราไม่อนุญาตให้อยู่ในเขาจงออกไป จงออกไปคารามันจะสนชาลรามันจะสนชาล ฮาเลลูยาฮาเลลูยาจงออกไปปล่อยเขาเป็นอิสระณบัดนี้ออกไป เราสั่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า นิ่ง นิ่งออกไปเขาเป็นอิสระเดี๋ยวนี้ขอพระโลหิตชโลมเขาพระองค์เจ้าค่ะขอพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าชโลมเขาให้สะอาดชโลมให้เขาสะอาดบัดนี้เขาเป็นอิสระแล้วเขาเป็นอิสระในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราประกาศอิสรภาพเขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ราดามันจะสนชาดาคาราดามันจะสนชาดา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยานอนพักลงไป คาราดามันจะสนชาดามันจะสนชาดาคาราดามันจะสนชาดามันจะสนชาดามันจะสนชาดา เรียกตัวแล้วยังเรามีพยาบาลอยู่โอเคฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสงบ พระเยซูร้องพูดร้องเรียกพระเยซู เยซูเยซู บอกเยซูเยซูเราจะมันจะสนเขาหายละ เขาหายละเอเมนคาราดามันจะสนชาดา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพวกเราพูดพร้อมกันเยซูเยซูเยซูเอเมน เยซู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 พระนามของพระองค์ยิ่งใหญ่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ปลดปล่อยผู้ใดเป็นอิสระผู้นั้นเป็นอิสระโดยสมบูรณ์และประกาศว่าชายผู้นี้เป็นอิสระโดยสมบูรณ์แล้วมารซาตานไม่สามารถแตะต้องเขาได้ต่อไปจงออกไปจากสถานที่นี้และไม่ต้องกลับมาอีกเอเมนฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาสรรเสริญพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ขอพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เดชอำนาจทั้งสิ้นนามเหนือนามทั้งปวงพระองค์ ปริสมาชายผู้นี้พระองค์เจ้าค่ะ ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอเชิญพระองค์ประทับอยู่ในกายนี้พระองค์เจ้าค่ะขอประทับอยู่ในกายนี้ประกาศกายนี้เป็นวิหารของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เชิญพระองค์ประทับและนำเขาตลอดไปตลอดชีวิตของเขาจนกว่าพบกับพระองค์หน้าต่อหน้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมนตบมือสรรเสริญพระเจ้า โอเคค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะยินดีด้วยนะคะอ่าเพื่อนพี่น้องยินดีด้วยเขาด้วยนะคะนั่งอยู่ใกล้ๆยินดีที่เขาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อะไรคะ แล้วมันจะสนุก นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ อ๋อเป็นลมชักบ่อยนะคะขอพระเจ้ารักษาพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์รักษาณบัดนี้ลมชักอาการลมชักจงออกไปจากร่างกายของเขาเราไม่อนุญาตพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์รักษาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์รักษาเขาพระองค์เจ้าค่ะณบัดนี้พระองค์เจ้าค่ะ นั่งไหมคะนั่งไหมคะ นั่งไหมคะนั่งไหมคะ เรามันจะสนชาลาคาเรามันจะสนชาลเอเมนฮาเลลูยาเอเมนสรรเสริญพระเจ้านะคะนั่งลง นะคะสงบสติสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเราพระองค์ทรงรักเราเลือกเราแล้วเราเป็นคนของพระเจ้าแล้วเอเมนเราจะไม่ยอมให้วิญญาณชั่วอยู่ในอยู่ในเรานะคะเราเป็นอิสระแล้วเราเป็นคนของพระเจ้าแล้วนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะสงบสติอารมณ์นั่งลงนั่งลงนั่งลงจงออกไปจงออกไปจากเขานั่งลงค่ะนั่งลงดีกว่าดีไหมโอเคค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ <laughs> โอเคค่ะสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าต้องให้เรารู้ฤทธิ์เดชของพระองค์เอเมน <laughs> ค่ะค่ะ อ่านะคะแล้วก็ไม่รบกวนนะคะเดี๋ยววันนี้แต่ช่วงนี้ต่อไปจะเป็นช่วงของการที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคำพยานนะคะเอเมนขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าได้รับเกียรตินะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ในช่วงเวลาโควิดรอบสองเราก็ได้จะ เทศนาและสอนเรื่องทั้งการรักษาโรคและเรื่องพระพรการเงินนะคะขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าก็ให้พยาบาลมาอยู่กับเราด้วยนะคะ <laughs> ดูแล น้องลำพวนก็เป็นพยาบาลได้ดูแลด้วยนะคะ ถึงเวลาที่เราจะฟังคำพยานนะคะ ที่พระองค์ได้ทำการอัศจรรย์คำพยานนี้สำคัญเอเมนเพราะความเชื่อของเราพระองค์พิสูจน์ด้วยคำพยานของพวกเราทั้งหลายนะคะหลายคนนี่ก่อนหน้านี้ก็มีติดเรื่อง การเงินเรื่องเศรษฐกิจนะคะว่าถ้า ถ้าไม่เกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้น มันก็เป็นความหนักใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ แม่ละมุนก็อธิษฐาน ขอต่อพระเจ้านะคะขอต่อพระเจ้าขอพระเจ้าปลดปล่อยในเรื่องสำคัญของชีวิตและพระองค์ก็ทรงทำการอัศจรรย์ทันทีเอเมนไหมคะมารู้ว่าลูกของพระองค์ไม่สบายใจ <laughs> นะคะพระองค์ก็ปลดปล่อยนะแม่ละมุนนี่เป็นคนพิเศษที่พระเจ้าทั้งปลดปล่อยทั้งร่างกายและปัญหาการเงินเศรษฐกิจที่มีปัญหาพระองค์ก็สำแดงทันทีนะคะงั้นขอต้อนรับที่จะฟังคำพยานจากแม่ละมุนค่ะตบมือด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้โหยืนนานยืนได้นานมากนมัสการบางทีเราเมื่อยเลยแม่ละมุนไม่เมื่อย <laughs> เก่งมากค่ะเก่งมากข่าวนี้เป็นพยานอีกรอบค่ะ
ขอบพระคุณพระบิดาค่ะ ตอนที่มาวันแรกนี้ขึ้นบันไดไม่ได้ ต้องมีคนหิ้วมา หิ้วปีกมาเลย
<laughs>
ขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆค่ะ พระองค์ดูแลลูกทุกอย่าง ดูแล ทั้งชีวิตและจิตใจ ลูกขอบพระคุณพระบิดา พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเหนือสวรรค์เหนือแผ่นดินโลก ที่พระองค์ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูก ประทานการรักษาที่มาเดินได้อย่าง ลืมไปเลยว่าเมื่อก่อนนี้เคยเป็นยังไงนั่งรถเข็นมาตั้งหลายปี
โอ้ย
แล้วก็ มีความทุกข์ ทั้งกายทั้งใจ คิดว่าชีวิตนี้จะต้องพิการไปตลอดชีวิตแล้ว แต่พระองค์ก็ไม่ทอดทิ้ง ถึงลูกจะเดินไม่ได้ลำบากยังไง แต่ลูกก็ต้องไปนมัสการพระเจ้าของลูกทุกทุกอาทิตย์ค่ะ พระบิดาเจ้าค่ะ ไปถวายสิบลดไป นมัสการพระองค์ ไปสำนึกถึงพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ยังให้ลูกได้มีชีวิตอยู่ ถึงลูกจะเดินไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับคนอื่น แต่ลูกก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีลมหายใจ ลูกขอบพระคุณพระองค์
ตอนนี้เดินได้แล้ว
ค่ะจนกระทั่ง
<laughs>
จนกระทั่งได้ได้มาถึงที่นี่ค่ะ ได้มาถึงคริสตจักรพลานุภาพชีวิน ลูกได้รับความสุข ได้รับการเยียวยารักษา ทันทีทันใดเลยค่ะ พอมาถึงอาจารย์อธิษฐานให้ครั้งแรก
เอเมน
ในพระนามของพระเยซูท่านก็ รักษา นอนลงไปพอพอ
ลุก
ลุกขึ้นมา ทำไมเดินไปห้องน้ำได้ โดยไม่ได้เจ็บไม่ปวด
<laughs> ไม่รู้ตัว
แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ประทานตามมาให้อีกก็คือมีมีมีลูกๆมาดูแลดูแล รักษาเยียวยาด้านจิตใจซึ่งเป็นจิตใจที่ หงอยเหงาที่ ขาด ขาดการเยียวยาด้านหัวใจเลยค่ะ ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ที่มีมีมีลูกสองคนลูกลูก ลูกแผ่นลินแล้วก็ลูกเออ
คำพวน
ลูกลำพวนค่ะ มาดูแลลูกหลังจากที่ที่มาหายจากคริสตจักรนี้แล้วพระองค์ก็ส่งคนมาดูแลให้ให้ให้ด้านจิตใจอีก
เอเมน
ก็ขอบพระคุณแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านซึ่ง ตึกซื้อไปนานแล้วก็ ว่างพอว่างก็ทำยังไงได้ เราก็จำเป็นจะต้องไปไปไปบูรณะใหม่ก็ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานพลัง กำลังให้ไปคุมบ้านที่เขา ต้องให้เขาไปต่อเติมห้องน้ำชั้นสองเพราะบ้านสมัยก่อนนี้เป็นตึกสามชั้นจะไม่มีห้องน้ำชั้นสองชั้นสามจะมีแต่ชั้นล่างก็ เดินขึ้น
เดินลงเลยอืม
จากค่ะขึ้นลงถึงชั้นสามเลยค่ะต้องดูแลช่างต้องไปดูแลเอง ก็ขอบพระคุณขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ดูแลลูกทุกสิ่งทุกอย่างและบ้านที่ว่างอยู่ตั้ง สามเดือนจะทำยังไงดีเงินก็
ไม่มี <laughs> เงินนะไม่พอนะ
น้อย เงินเงินสูงอายุก็ได้น้อยก็เลย ก็เลยเออ อธิษฐานอธิษฐานก็มีคนมาขอเช่า
เอเมน
ก็ตอนนี้ก็มีคนมาเช่าเรียบร้อยแล้วก็มาขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ
<laughs>
ขอบพระคุณพระเจ้าแล้วขออีกอย่างหนึ่งค่ะเอ่อถวาย
โอเคค่ะ
การถวายสิบรถเพราะว่าอืมเมื่อก่อนนี้ก็ถวายแต่สิบรถสิบรถสิบรถแต่พอวันนั้นนึก อยากจะถวายครบไม่ต้องถอน
<laughs>
ก็ก็ถวายเพิ่มเป็นค่าอาหาร
โอ้
ก็เลย พอ ถวายวันอาทิตย์พอวันอังคารมีคนติดต่อมาเช่าวัด ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็ผลแรกด้วยนะคะผลแรก
<laughs> ถวายผลแรกด้วย
ที่บ้านมีต้นละมุดซึ่ง หอมหวานอร่อยมากแต่ ก็มันก็ไม่ค่อยจะเป็นลูกเป็นปีสองสามลูก
<laughs>
ปีนี้พอเป็นผลแรกก็นำมาถวาย พระเจ้าก่อนแล้วก็ กลับไปลูกแผ่นดินบอกคุณแม่ขานับแล้ว สามสิบลูก
ว้าวได้ขึ้นมา
จากที่ไม่เคยไม่เคยออกมากเลยออกมาสองสามลูกปีนึงได้นะ
เอเมนเอเมน
ก็เลยดีใจขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับผลแรกที่พระองค์ประทานให้
<laughs>
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะเอเมน
ขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างสุขภาพที่แข็งแรงจิตจิตใจที่อบอุ่นขึ้นอาจารย์น่ารักมาก
เอเมน
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
<laughs> ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เอเมน
อาจารย์ดูแลดีด้วย
<laughs> อาจารย์ดูแลดี เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ เสียงเสียงแม่ละมุนเขาจะสดชื่นนะแล้วมีวันหนึ่งอาจารย์โทรไปเสียงเขาหม่นหมองเลยอ่ะบอกแม่ละมุนเป็นอะไรอาจารย์โทรมาเยี่ยม เสียงหม่นหมองไม่สบายใจ บ้านยังไม่ได้เช่าเลย <laughs> นะคะอาจารย์รู้ทันทีว่า เป็นห่วงเขาเขามีความทุกข์ใจอยู่ก็อธิษฐานขอพระเจ้านะคะแล้วตอนนั้นเราก็เรียนเรื่องพระพรการเงินนะมีอะไรกลับใจใหม่หมดแล้วถวายตามนั้นเลยเขาถวายสิบรถเขาถวายผลแรกทุกอย่างทันทีนะคะบ้านขณะที่เป็นโควิดน่ะคนจะมาเช่าอะไรยากอยู่แล้วนะคะพระเจ้ายังประทานให้ได้เช่าทันทีพอมีรายได้พอเพียงอ่ะนะคะผู้ใหญ่อ่ะก็สบายใจก็ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพราะก็เป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงในช่วงนี้นะคะอันนี้อาจารย์อยากจะบอกพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็พระเจ้าก็รักแม่ละมุนด้วยไม่อยากให้ทุกข์ใจเพราะทุกข์กายก็หายแล้วพระเจ้าพระเจ้ารักษาให้เดินได้แล้วคราวนี้มีทุกข์ใจอีกเอารักษาอีกเอาเป็นอะไร <laughs> พระเจ้าก็ให้ รับ ใช่แถมลูกสองคนให้ดูแลนี่อัศจรรย์อีกเหมือนกันนะคะแล้วลูกลูกเพนลินก็อยู่ดูแลตลอดแล้วลูกลำพวนเนี่ยเป็นพยาบาลอีกให้ดูใกล้ชิดลูกสองคนนะคะอาจารย์เห็นแล้วก็ดูความรักแล้วก็ดูแล้วอัศจรรย์ที่พระเจ้าให้มาดูแลแสดงว่าพระเจ้ารักแม่ละมุนมากนะเอเมนตบมือสรรเสริญพระเจ้าค่ะ อาจารย์เนี่ยก็ห่วงสวอาจารย์เนี่ยเป็นห่วงสวนะคะ แต่อาจารย์ขอบคุณพระเจ้าที่สวของเราไม่มีใครป่วยเลยเอเมนตบมือให้พระเจ้าอีกครั้งนึงค่ะแข็งแรงหมดนะคะแข็งแรงหมดแล้วไม่รู้อะไรเป็นนักธุรกิจอีกด้วยนะสวโบสถ์เราเนี่ย <laughs> นะคะสรรเสริญพระเจ้าค่ะนะคะที่พระเจ้าสัตย์ซื่อนะ ผลแรกก็สุดยอดผลแรกหวานเจี๊ยบนะแล้วกลับไปคิดดูสามสิบลูกเต็มไปหมดนี่ผลแรกของผลไม้นะยิ่งผลแรกของการเงินอาจารย์บอกเลยเดี๋ยวพวกเราต้องเรียนรู้การถวายผลแรกด้วยนะคะผลแรกของผลไม้เนี่ยละมุดแอปเปิลเนี่ย ถวายผลแรกอ่ะกลับไปบ้านเจอสามสิบผลเลยนะคะเจอสามสิบลูกในต้นที่แบบที่ดินไม่ได้มีเยอะนะนะคะในบ้านที่ที่ดินมีเยอะสามสิบลูกอาจารย์ยังบอกพระเจ้าจะบอกอะไรกับเราพระเจ้าจะบอกกับเราถ้าเราสัตย์ซื่อในการถวายผลแรกด้วยอาจารย์บอกเลยนะคะท่านยิ่งจะเห็นว่าผลต่อต่อไปในกิจการของท่านผลต่อต่อไปในบริษัทของท่านนะคะก็จะจำเริญขึ้นอย่างมหาศาล เพราะเราให้เกียรติพระเจ้าของเราเอเมนนะคะถ้าเกิดผลแรกขึ้นมาโอ้กลัวกลัวเก็บไว้ใช้หมดเลยเก็บไว้ในหมดเลยผลแรกเนี่ยอาจารย์บอกเลยอาจารย์อยากจะเห็นการศักดิ์สิทธิ์ของผลแรกตามพระสัญญาของพระเจ้าถ้าพี่น้องยิ่งทำแล้วพี่น้องจะได้มาเป็นพยานให้กับพระองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สัญญาในเรื่องเมื่อให้เกียรติกับพระเจ้าผลแรกแล้วผลต่อต่อไปจะจำเริญขึ้นอย่างมากมายและเป็นผลดีทุกผลเอเมนเอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะแล้วในเวลานี้เราก็จะให้ โอกาสพี่น้องได้นมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์นะคะ ทรัพย์คืนต่อท้องพระคลังของพระเจ้านั่นคือเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายค่ะผู้ที่ถือถุงถวายนะคะเตรียมค่ะ นะคะเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายที่จะ สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าและพระองค์ก็พระสัญญาตามนั้นนะคะผู้ใดที่ถวาย สิบชักหนึ่งหรือถวายมากกว่านั้นนำสิรถพระองค์จะอวยพระพรจนไหลล้นออกมาค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะเชิญได้ค่ะเชิญพี่น้องคุณสโนที่จะร้องเพลงในระหว่างการถวายทรัพย์
ความความรักจริงแท้ รักต้องอดทนทุกอย่าง ผิดแม้กี่ครั้ง ก็ยังอภัยเสมอ ตราบนานเท่านาน มันคงดังรักแรกเจอ
อภัยเสมอ
อย่าได้คิดเอามาใส่ใจ ให้รู้ไว้เลยรักแท้ต้องไม่ฟังจำและไม่ตอกย้ำซ้ำเติมให้เขาอับอาย พลาดพลั้งล้มลง ช่วยเขาให้ลุกขึ้นใหม่ ให้รู้เอาไว้ไม่มีใครไม่เคยไม่ทำผิด หากรักกัน
รักนั้นต้องทน
ทุกอย่าง เปรียบด้วยความหวัง และเชื่อในส่วนที่ดี หากรักกัน รักแท้เท่านั้นที่ควรมี นั่นคือความรัก ที่ให้อภัยเสมอ ความรักในโคลิน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมนฮาเลลูยานะคะความรักในโครินธ์เป็นความรักที่พระเจ้าให้เรารักซึ่งกันและกัน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ค่ะเชิญผู้ที่ถือถุงถวายนะคะเชิญเลย ให้เราอธิษฐานเผื่อทรัพย์ที่เรามอบถวาย ให้กับพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ ขอมอบทรัพย์นี้คืนต่อท้องพระคลังของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเงินและทองทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ พระพรทั้งสิ้นที่อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ก็เป็นของพระองค์ เวลาก็เป็นของพระองค์ ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหมดนี้เวลาที่เหลืออยู่บนโลกนี้ก็เป็นของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ อวยพระพรอยู่เหนือทรัพย์นี้พระองค์เจ้าค่ะ ที่ข้าพระองค์มอบถวายด้วยจากหัวใจของข้าพระองค์ ด้วยใจยินดีต่อพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ มีหัวใจปรารถนาที่จะให้อาณาจักรของพระเจ้าขยายอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทย ขอโปรดใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นพระองค์เจ้าค่ะ รับจากมือของข้าพระองค์ ที่พระองค์ประทานลงมาเหนือในมือของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์เป็นผู้ที่ไฟแนนซ์อาณาจักรของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะขอเกิดการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ในพวกข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอข้าพระองค์ขยายอาณาจักรอย่างยิ่งใหญ่จริงๆพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อไม่ให้การสำแดงของพระองค์ในคริสตจักรของเรานั้นสูญเปล่า ขอให้ข้าพระองค์เป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือกที่จะไฟแนนซ์อาณาจักรของพระเจ้า ผู้ที่พระเจ้าพูดในหัวใจว่าพระองค์จะเลือกเป็นไฟแนนซ์อาณาจักรพระเจ้าขอให้เรายกมือขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอ้พระองค์เจ้าค่ะขอเจิมมือทุกมือทุกหัวใจในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์เจิมไว้และเลือกไว้ ที่จะเป็นผู้ที่ถวาย ในการไฟแนนซ์อาณาจักรของพระเจ้าที่คริสตจักรพลานุภาพชีวินอย่างยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าค่ะโปรดเจิมมือของเขาสติปัญญาของเขาพระองค์เจ้าค่ะทรัพย์สินของเขาให้งอกเงยความสามารถของเขาพระองค์เจ้าค่ะขอประทานช่องทางโอกาสและสติปัญญาทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะให้กับเขาด้วยให้เกิดการอัศจรรย์อย่างไหลล้นท่วมท้นด้วยพระพรเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนฮาเลลูยา